โอเคกลับสวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map bladball กันนะครับเอ้ย กระตุกมากเลย กดอัดทีไรมันกระตุกทุกที ก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาเก็บแต้ม kill นะครับ นี่เลยโอ้ โอ้ นี่ครับแต้ม kill ผมมี เจ็ดร้อยห้าสิบแปด เก็บด้วยสกิลนี่เลยนะครับ Rapture บอลมาบอลมา บอลมา โอ้โห กระตุกมาก ซึ่งสกิลนี้นะครับเป็นสกิลที่โกงมาก ส่วนตัวนะ ผมคิดว่าโกงนะครับ แล้วก็เป็นสกิลเติมนะ แต่ว่าผมสุ่มได้ฟรีนะครับ สุ่มแบบฟรีๆนะเออ สุ่มได้มาแบบฟรีๆ ก็คือผมสุ่ม ผมซื้อจากอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ แล้วผมก็ซื้ออ่า Wheel Spin มา ก็สุ่มได้นะครับ แม่งตกใจมากนะครับ ตกใจจนแบบไม่ไม่ขยับตัวเลยตอนที่ผมสุ่มได้โอเคบอลมาละ ก็สกิลเนี่ยมันเป็นสกิลที่ผมแนะนำว่าให้เล่นระยะประมาณนี้นะครับ ระยะใกล้ไม่แนะนำว่า เอ้ยไม่แนะไม่แนะนำนะครับ บอลจากไหนวะเนี่ย โอ้เกิน โอเคไม่เป็นไรนะครับ ยังไม่ได้รีวิวสกิลก็ช่างเถอะ คือหลายคนก็รู้นะว่าสกิลเป็นยังไงนะ Rapture เนี่ยครับ โอ้โห ตัวหนังสือเล็กมาก ต้องปรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับถึงจะอ่านได้ เอ๊ะแล้วผมจะปรับไปทำไมทั้งๆที่ผมก็อ่านไม่เป็น เออว่ะ เออ มันก็น่าคิด ผมจะปรับไปทำไม แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ ใช้เป็น English นี่แหละ ต้นฉบับ โอเค ก็สกิลมันก็ประมาณว่าอะไรเนี่ย unless a version upward slash which give significantly more curve and power to the ball only อ่า believable will เนี่ยครับ ก็จะสุ่มได้จากนี่เลยนะ เป็นนี่ครับ สุ่มใหญ่สุ่มครั้งละสามพันนะ แต่ว่าผมซื้อจากอีเวนต์ฮาโลวีนก็คือ นี่เลย นี่เลยนะครับ นี่นี่ ซื้อการสุ่มจาก Wish Shop นะครับ ไอ้ของดี เฮ้ย บอลมา อ๋อกดไม่ทัน โอ้ช่างมันเถอะนะครับ เมื่อกี้ลืมเปิด เอ เอฟ เค แต่ช่างมันเถอะ นี่ครับ ซื้อจากตรงนี้แล้ว โอ้โห โอ้โห ประเด็นคือ ขายเงินตอนที่ผมไม่มีพัมกินไง โอ้ เสียใจเลย เติมมาได้ไหมเนี่ย พัมกินเนี่ย โอ้ ผมอยากได้เงินตอนนี้แบบร้อนเงินมากเลยครับ ผมต้องการเงินมากเลย แต่ผมต้อง reset reset ไอเนี่ย quest quest ผมต้อง reset เนี่ย เนี่ย restart โอ้โห เก้าสิบเก้า โร ประเด็นคือผมมีแค่ ยี่สิบ กว่าโลไง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด Robux ผมมี เนี่ย มันใช้เป็นหมื่นเลย restart season pass มีอยู่ มีอยู่ยิบย่อยนะครับ เฮ้ยดูว่าผมใช้หมดไปแล้ววะ แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ เดี๋ยวเรารอดูตาต่อไปกันเลย ไม่ธรรมดานะ skill Rapture เนี่ย เผลอๆผมคิดว่ามันน่าจะโหดกว่า Infinity นะครับ Infinity ก็คือสามารถหยุดบอลของคนอื่นแล้วก็ของเราได้ เดี๋ยวพูเนี่ยผมจะลองใช้ดูนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิว skill อันไหนก็คือเม้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ ขออันแค่แบบเสียเงินนะ เสียเงินนี่หมายถึงเงินในเกมนะครับ หมายถึงเหรียญนะ ไม่ใช่เงินจริงนะครับ แต่อันเนี้ยผมมันเคยมาให้ผมเติมนะ ไหนวะ อันนี้นะครับ มันเคยขึ้นมาแต่ว่าผมไม่ได้เติมก็คือ ไม่มีตังค์นั่นแหละ ส่วน skill นี้ผมคิดว่าผมน่าจะซื้อนะ skill Pulse ใช่ปะโพโพหรืออะไรก็ช่างเถอะ ผมก็อ่านไม่ค่อยเป็นภาษาอังกฤษ คนไทยนะครับ คนไทยอ่านอังกฤษไม่เฮ้ย อ่านอังกฤษไม่ค่อยเป็นนะครับ เอ่อ ดาบผมมีแค่นี้แหละ เออผมใช้เป็น อันนี้ได้ไหม Thunderblade หรือว่า Hellfire Hellfire เนี่ยเหมาะกับ skill Rapture นะครับ เป็นไฟ มาเริ่มเกม ไหนดูซิตานี้ เออ เอาดิ ปั๊ม เรียบร้อยครับ Rapture คนนี้โดนไปเต็มเต็ม <laughs> แบบไม่ทันรู้ตัว แบบ เฮ้ย ตายได้ไงวะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะผมว่าไม่ได้ล่าดีแล้วนะครับ ตอนนี้คือพ่อแม่ใช้ยับเลยนะครับ use use อะไรอะ use lol อะไรเนี่ย use lol ทำไมอะเดี๋ยวเจอแล้วเจอ ตายครับหนึ่งแตกครับหนึ่งเอาแตกสองดูซิใครเป็นรายที่สามมาตีมาตีมา มาเลยคำมาเลยคำใกล้ cooldown เสร็จละ แตกสี่เอ้ยแตกสามใช่ไหมสามคนใช่ไหมลืมนับเจอบาริตี้เข้าไปแตกทีครับทีคิวใครจะเป็นคิวที่ห้ามาเลยเหลือกี่คนครับมี Rapture งี้แหละโกงมากเฮ้ยเหลือสามเหรอเหลือสามคนครับสามคนเราจะเก็บคนสุดท้ายนะครับเพื่อให้โดน Rapture เขาได้รู้สึก Rapture นั้นโกงมากแค่ไหนอ้าวเฮ้ยโปภูเออภูสิฮะ skill อะไรวะผมว่าโปอ่ะใช่ปะไม่น่าใช่ไม่ดิ infinity หรอ skill อะไรอ่ะแต่ช่างเถอะนะครับอย่างน้อยเราก็เก็บมาได้สี่ kill ตึงๆผมคิดว่าเอาอีกสักห้า kill ก็พอละเอาอีกสักห้า kill นะครับไม่ไม่ไม่มายังไม่มายังไม่มาเขาเรียกว่าระวังตัวไว้ก่อนนะแตกครับคนเดิมเลยตัว Rapture หุยคนนี้ก็มีคนนี้ก็มีคนนี้คนนี้จำจำไว้เลยจำไว้เลยคนนี้นะคนนี้คนนี้คนนี้มี Rapture คนนี้มี Rapture เขาก็ใช้ไปแล้วด้วย ผมว่า โอเค บอลไม่มาหาเราถือว่าโชคดี โชคดีไปนะครับ มาเลย มาเลย มาดิครับ มาดิครับ มาดิ เพิ่มมาคิวเดียว ผมว่าเก็บในเซิร์ฟปกติ เอ้ย ไม่ใช่สิ เก็บในเซิร์ฟคนน้อยดีกว่า โอเค มาเดี๋ยวเรา คอมค้าง อืม เจริญ เก็บในเซิร์ฟปกติ เอ้ย ไม่ใช่สิ เซิร์ฟคนน้อย เจริญครับ ฮ่า ท้อ ท้อจริง ดูสิ เซิร์ฟเวอร์ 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 เอ่อ อืม ผมว่ารอสักแป๊บหนึ่ง โอเค เซิร์ฟคนน้อยๆมีไหม เซิร์ฟคนน้อยๆ เซิร์ฟนี่มีห้าคน มาเลย ผมว่าเต็ม เซิร์ฟนี่เต็ม เต็มแบบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ไง ประสบการณ์ที่ร้องขอไม่มีที่ว่างแล้ว ตำแหน่งในคิวของคุณคือหก เอาเซิร์ฟได้ละ เดี๋ยวเปิดแบบ อาร์ จี บี เลย ผมพูดในคีย์บอร์ดนะครับเมื่อกี้ ไม่ใช่อะไรหรอก โอเคมา ดูด้าน ดูด้านล่างครับ โอ้โห ตัวละครคือโหดมากครับ เป็นหัวหายเออ นี่ครับคนมีตังครับเติมแบบหัวหายนะครับ คือเขามีเงินไง มีเงินเยอะเป็นเศรษฐีนะครับ แล้วก็ใส่ skin เป็นสีขาวเหมือนคุณริบอินดาหรือว่า คนสร้างแบบ Blox Fruits เป็นแอดมินแบบ Blox Fruits นะครับ นี่เลย เออ โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอา เมื่อกี้ยังมีคนรวยอยู่เลยอ่ะ หายไปไหนกันหมด โอเคในเซิร์ฟเวอร์มีสิบสามคนครับ รอดอยู่เจ็ดคน ผมจะใช้ดาบเอ่อ อันนี้ผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่าง อันนี้นะครับ กับ Rapture นะ Rapture คือมันจะตี ตายทุกคนนะครับ คือไม่รอดนะครับที่ผมตีโดนใส่ก็คือไม่รอดสักคนนะ มาเทียบกับ skill อันนี้เลย skill เอ่อเขาเรียกว่า เรเร raging defre ดี deflect deflect เหรอครับ raging deflect เนี่ย force field ผมโดนด่าบ่อยมากเลยครับโดนแบบ easy noob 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 ยุย อะไรนะ force field user อะไรประมาณเนี้ย swap ก็ไม่ได้โกงอะไรนะครับแล้วแต่คนเล่นเลย เนี่ยคนจำชื่อนะครับ ดับเบิลยู สาม บี นะ คนนี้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 เลย โห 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 win แค่เก้าแต่ทำสถิติได้ดีมากๆนี่แหละครับ ดับเบิลยู สาม บี มา ดับเบิลยู ทรี บี อ่ะถ้า จอคอมดับ อืมเจริญ กูตายแล้วแบบเนี้ย ฮ่าผมตายแล้ว ไม่ต้องเล่นวะเนี่ย หัวร้อนนะครับตอนนี้ผมหัวร้อนมากหัวอุ่นแบบ หัวอุ่นแบบสุดๆ นั่นกูว่าแล้วโอ้ เกินว่ะ เอออย่างนั้นก็เหลือสิบเหลือสิบคนในเซิร์ฟปวดหัว จะร้องนะเดี๋ยว เบื่อกับคอมนี้ มาดิ ไม่ไหวละ ผมผมไม่เอาจริงไงไม่สนคอมแล้วมา มาเลย มาเลยครับไม่สนละ ดีใช้ให้ดู skill นี้ สเต็ป ไม่ตึงนะครับ แต่เล่นได้ มาเลยครับ มาตีมาตีมา มาครับ ไอ้นี่เป็นไงแตกหนึ่งครับมาเลย มาเลยครับ มาเลยมาเลย สอง มาครับมา เนี่ยตัวตัวตึงเซิร์ฟ win win เก้าแต่เล่นอย่างโหด ไหนดูตัวตึงเซิร์ฟดิ ยังไง infinity เหรอ มาบอลมาดิครับมา เปิดแล้วเปิดมา ไม่โดเอ้ยไม่มา มาดิครับมาเลย เปิดมา หัวร้อนอ่ะ มันเข้ากับจังหวะเพลงมากตอนนี้ ทุกคนไม่ได้ยินแต่ผมได้ยินนะเพลง ผมเบาเสียงไว้หมดละ เดี๋ยวมันจะจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะครับ มาเลย มาเลย นี่งัด งัดไป มา แตก มา มาครับ ไม่ได้ติด Rapture มาเฉยๆครับ ไม่งั้นคนเมื่อกี้ไม่รอด มาครับ เราจะไม่กดมั่ว เราจะไม่กดมั่ว มาเหลือสามคน ฟอสฟิล ฟอสฟิลก็มาเหอะ ฟอสฟิลก็มาเหอะครับ มาดิ พร้อม ตอนเนี้ยพร้อม โอ้ infinity โอ้ ตายเลย โอ้ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ได้แค่นี้แหละนะ ก็คือรีวิว skill นี้นะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปครับ ใครชอบก็กดติดตามให้ผมหน่อยนะ ผมขอละ กดติดตามกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน่อยนะครับ คอมก็ไม่แรง เออ จบเลยชีวิต